สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเครื่องเล็มหญ้าของ Black and Decker นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องที่ช่วยในการที่จะตัดหญ้านะครับหญ้าสนามหรือว่าหญ้าที่ขึ้นข้างๆบ้านของเราเนี่ยได้อย่างดีมากๆเลยนะครับ เชื่อว่าหลายๆบ้านนะครับจะต้องมีสนามหญ้าหน้าบ้านหรือว่าข้างๆบ้านของเรา หรือมีหญ้าที่มันขึ้นนะครับตามข้างๆบ้านของเราเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรมีอุปกรณ์นะครับสักตัวหนึ่งนะครับที่เอาไว้ตัดหญ้านะครับ หรือว่าเล็มหญ้า ที่บ้านของเราใช่ไหมครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับตัว เครื่องเล็มหญ้าของ Black and Decker ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัตินะครับ ของเครื่องเล็มหญ้าตัวนี้กันนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวนะครับเครื่องเล็มหญ้านะครับของ Black and Decker นะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด สิบแปด โวลต์นะครับ เป็นแบบไร้สายนะครับ ไม่มีสายนะครับ เราสามารถชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็เสียบใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็รุ่นนะครับสำหรับรุ่นที่ใครสนใจนะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นนะครับ เอส ที ซี หนึ่งแปดสองศูนย์ นะครับผมสามารถที่จะลอง search หาดูได้ใน Shopee Lazada นะครับ หรืออะไรประมาณนี้นะครับ รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ การใช้งานเริ่มต้นนะครับ ให้เราเอากาดนะครับ ตัวนี้ใส่เข้าไปก่อนนะ ใส่ที่นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีสกรูนะครับ ตัวนี้ อ่ายึดตัวกาดกับตัวเครื่องนะครับ ให้ยึดติดกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวกระปุกที่ใส่ตัวสายเอ็นก่อนนะครับ ซึ่งกระปุกสายเอ็นเนี่ยเราสามารถเปิดได้นะครับ เขาจะมีตัวเปิดมาให้อยู่ด้านข้างตรงนี้สองฝั่งนะครับ เราก็กดนะครับ กดแล้วก็ดันขึ้นมานะครับ ข้างในจะเป็นอย่างนี้มีสปริงนะครับ แล้วจะมีกล่อง ตัวกระปุกนะครับ กระปุกตัวสายเอ็นนะครับของเรา แบบนี้นะครับ เวลาใส่ก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ เอาเอาสายเอ็นเนี่ย ร้อยเข้าไปตรง รูนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่ตัว กระปุกเนี่ยเข้าไปงี้ แล้วก็เอาตัวนี้กดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนถามว่าไอ้สายเอ็นเนี่ยจะเอาออกมาได้อย่างไร ถ้าเกิดว่ามันสั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกที มันจะมีปุ่มกดให้นะครับ เวลาใช้งานนะครับ เราไม่ต้องมากดที่นี่นะ เรากดปุ่มที่ตรงมือเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองเดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่ง ถัดมานะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีลูกล้ออย่างที่บอกไปนะครับ มีลูกล้อให้สำหรับการตัดตัวขอบนะครับ ขอบหญ้ากับตัวสนามไอ้หญ้ากับตัวถนนคอนกรีตอะไรของเราประมาณนี้นะครับ ที่เป็นขอบขอบเดี๋ยวเราลองใช้งานกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ถัดมามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีระบบอ่าเป็นเพิ่มความยาวนะครับ ก็คือเขาจะมีตัวนี้ล็อกมาให้นะครับ เราแค่ปลดล็อกนี่ครับ ปลดล็อกก็คือหมุนไปฝั่งนี้นะครับ พอปลดล็อกเสร็จเนี่ยเราสามารถดึงออกมาได้เลยครับ นะครับ ดึงออกมาได้แล้วก็ล็อกเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ แบบนี้เองนะครับส่วนตัวนี้นะครับเราดูตรงนี้นะครับ เขาจะมีตัวที่สามารถที่จะกลับนะครับกลับหัวตัวนี้นะครับเนี่ย นะครับสามารถหมุนหัวกลับแบบนี้ได้เพื่อที่ใช้ตอนที่ผมบอกก็คือใช้ตอนตัดด้านข้างนะครับตัดตัวขอบนะครับเราสามารถหมุนหัวแบบนี้เราต้องหมุนหัวแบบนี้เนาะพอจะใช้งานตัวล้อนะครับเพื่อที่จะใช้งานตัวล้อนะครับแต่เวลาจะตัดธรรมดาตัดหญ้าธรรมดาเราแค่ดึงตรงนี้ดันออกมานะครับแล้วก็หมุนแค่นี้เองนะครับมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ นะครับแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวมือจับสามารถที่จะกดปรับระดับได้ถึงสามถึงสี่ระดับเลยนะเนี่ยแล้วแต่เราถนัดนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับ ต่อมานะครับเรามาดูตรงสวิตช์นะครับสวิตช์เนี่ยอ่าสวิตช์กดเนี่ยจะเปิดปิดอยู่ที่นี่นะครับกดตรงนี้เลยนะครับเวลาใช้งานก็คือกดที่นี่นะครับ กดที่นี่นะครับ อ่าเวลาจะกดเนี่ยไม่สามารถอยู่ดีจะปรากฏเนี่ยไม่ได้เลยนะเราต้องอ่าปลด ปุ่ม safety ก่อนกดลงไปนะครับแล้วค่อยกดนะครับถึงจะกดได้นะครับ จากนั้นเราค่อยปล่อย safety นะครับ ก็จะสามารถที่จะกดใช้งานได้นะครับ ไม่สามที่ผมดูเนี่ยไม่สามารถกดค้างได้นะครับเพราะเขาป้องกันนะครับเป็นความปลอดภัยเนาะเวลาเรามือหลุดนะครับหรืออะไรเงี้ยมันจะได้เครื่องจะได้หยุดทำงานนะครับเวลามือหลุดปั๊บเครื่องก็จะหยุดทำงานเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสามารถปรับความแรงได้นะครับ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะครับถ้าประหยัดหน่อยก็ใช้เบอร์หนึ่งนะครับถ้าอยากแรงก็ เบอร์สองเลยนะแต่มันก็จะกินแบตนิดนึงนะครับ ต่อมานี่ครับสุดท้ายเลยนะครับจะเป็นตัวนะครับที่ผมบอกปุ่มเพิ่มความยาวของสายเอ็นนะครับเวลาเราใช้งานอยู่เนี่ย นะครับใช้งานอยู่เราสามารถกดเพิ่มได้นะครับกดไปเลยจนความยาวของตัวสายเอ็นเนี่ยยาวขึ้นมานะครับแล้วเราสังเกตยังไงสังเกตคือ สายเอ็นเนี่ยจะไปตีกับไอ้ตัวเหล็กที่ผมบอกนะครับ ตัวเหล็กใบมีดตรงนี้นะครับก็คือความยาวเวลากดปุ๊บเนี่ยสายเอ็นเนี่ยจะยาวขึ้นมาเรื่อยๆยาวๆจนมาตีกับตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าความยาวเนี่ยพอดีละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการใช้งานก็เดี๋ยวเราไปชาร์จแบตให้เต็มนะครับการใส่แบตก็ไม่ยากเลยนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็ดันเข้าไปเลยปึ๊บ อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยสามารถกดใช้งานได้นะครับเวลาถอดก็ให้กดตรงนี้ลงก่อนสีส้มนะครับเนี่ย กดสีส้มลงแล้วดึงออกนะครับแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวผมไปชาร์จแบตแล้วก็เดี๋ยวลองทดลองใช้งานกันนะครับ เดี๋ยวลองมาทดลองใช้กันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นเดี๋ยวผมจะลองตัดหญ้าสั้นๆตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ วิธีการใช้ก็ไม่ยากเลยนะครับ กดนะครับกดปลดล็อกตรงนี้ก่อนตึ๊บนะครับ แล้วก็ กดสวิตช์นะครับ นะครับเสียงก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองใช้งานดูนะครับว่าแบตหนึ่งก้อนเนี่ยนะครับแบตขนาดสองแอมป์นะครับจะใช้งานได้นานเท่าไหร่นะครับ ต้องบอกว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ สามารถตัดหญ้าแบบหญ้าสนามอะไรเงี้ยได้อย่างสบายแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมไปลองหญ้าที่แบบ หนาๆให้ดูนะ เป็นหญ้าที่หนามากเลยนะเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดูนะครับ ก็ต้องบอกว่าสามารถตัดได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะใช้ พลังงานนะครับ หรือว่าใช้แบตเตอรี่เยอะนิดนึงนะครับผม ดังนั้นก็คือสามารถตัดได้นะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่เราเนี่ยอาจจะลดลงเยอะนะครับ ก็ลองพิจารณาดูตามความเหมาะสมนะ แต่ผมว่า ถ้าเราจะใช้จริงๆเนี่ยสามารถตัดกับหญ้าที่เป็นหญ้าสนามหรืออะไรเงี้ยเนี่ยผมว่าดีมากๆเลยนะครับผม ผมมาแนะนำวิธีการเพิ่มตัว ตัวสายเอ็นนะครับ ว่าให้เพิ่มยาวขึ้นเนี่ยทำอย่างไรนะครับ เราสามารถที่จะนะครับ ระหว่างที่กดอยู่นะ เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดตรงนี้เนี่ย ทำเครื่องเนี่ยเขาจะทำให้เอ็นเนี่ยยาวขึ้น แต่ถามว่าแล้วเมื่อไหร่เราจะรู้ว่ายาวได้พอแล้วนะครับ มันจะมีเสียงนะ เวลาพอยาวขึ้นเนี่ยเสียงเอ็นนะครับจะไปตีกับใบพัดตรงนี้นะ จะดังตัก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 นะครับ ดังนั้นพอ พอดังแล้วเนี่ยให้เราหยุดนะครับหยุดแล้วกดต่อจนกว่าเอ็นที่มันโดนจะขาด แล้วมันก็จะกลับมาเสียงปกตินะครับ ลองฟังเสียงให้ดีนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมกดตรงนี้ไปหนึ่งทีนะ พอเอ็นยาวขึ้นมาเนี่ย เสียงเอ็นเนี่ยที่ยาวขึ้นเนี่ย ถ้ามันยาวเกินปั๊บ มันจะดัง ชนกับตัวนี้นะครับ มันจะตัด ตัวนี้จะเป็นตัวทำให้เอ็นเนี่ยขนาดที่มีความยาวที่พอดีนะครับ ต่อมานะผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานลูกล้อตัวนี้นะครับ ว่าใช้งานอย่างไรนะครับ ก็คือมันจะเป็นการใช้เพื่อสำหรับตัดขอบแบบนี้นะนะครับตัดแบบนี้นะ สมมุติว่าเรามีขอบถนนนะครับ กับหญ้าที่ขึ้นอยู่เราอยากตัดขอบเนี่ย ให้เรานะครับ บิดตัวนี้กลับไปนะครับ แล้วก็ดึงดึงนะ ดึงเนี่ยชนไปอย่างนี้นะ ดึงออกนะครับ พอดึงออกแล้วก็หมุนนะครับ ปึ๊บนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ ของเราเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ละนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะเลื่อนแบบนี้ได้นะครับ เลื่อนอย่างนี้ได้แล้วเราก็กดตัดปกติเลยนะครับนี่ เพราะผมว่าต้องการตัดขอบตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะทำให้เราสามารถกันขอบนะครับ กันขอบของหญ้าขอบ ถนนอะไรต่างๆของเราได้นะครับ ดูนะครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะ หญ้าจะถูกตัดขอบไปแบบนี้เลยนะครับผม ก็จากนั้นนะครับผมก็ได้ทดลองใช้นะครับ เครื่องเล็มหญ้าของ Black and Decker ตัวนี้นะครับ ก็อยากรู้ว่านะครับแบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ยนะครับสองแอมป์นะครับ ขนาด สอง แอมป์ สิบแปด โวลต์เนี่ย จะใช้งานได้นานเท่าไหร่ ซึ่งก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยใช้ตัดหญ้าเนี่ยรอบบ้าน ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหลังบ้านเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เวลาที่ผมใช้ไปผมว่าอยู่ราวๆสักประมาณครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบห้า นาทีเนี่ย ก็น่าจะได้นะครับผม แต่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยได้แน่นอนนะครับ แบบใช้ต่อเนื่องเลยนะครับ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับหญ้าที่เราตัดด้วยนะว่าเป็นหญ้า เอ่อ แข็งหรืออ่อนขนาดไหนนะครับผม ที่ถ้าเกิดเป็นหญ้าที่อ่อนๆนะครับ เป็นหญ้าสนามธรรมดาเนี่ยผมว่าใช้งานได้นานเลยนะครับ สามสิบ นาทีเนี่ยได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้านะครับใครมีสนามหญ้าหน้าบ้านนะ ซึ่งเป็นหญ้าไม่แข็งเนี่ยผมว่าเหมาะสมมากๆเลยนะ ที่เราควรจะมีติดบ้านไว้สักหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ต้อง เอ่อ มีช่วงเวลาที่เราจะต้องมาตัดหญ้านะ ถ้าเรามีเป็นเครื่อง อ่า มือที่ไร้สายแบตเตอรี่อย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยไม่ว่าจะตัดตามขอบนะครับ ตามมุมต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเครื่องนะครับเล็มหญ้าเนี่ย อ่า เข้าไปทำงานได้นะครับ เราก็สามารถที่จะตัดหญ้าได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับก็ อ่า มารีวิวให้ดูนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องเล็มหญ้านะครับ เอาไว้ใช้ที่บ้านของเราสักหนึ่งตัวนะครับผม สำหรับวันนี้ก็น่าจะรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถที่จะไป search หา อ่า รุ่นนะครับของตัวนี้ได้ตาม Shopee หรือ Lazada นะครับผมก็น่าจะมีขายอยู่นะครับ หรือไม่อย่างนั้นเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ